やっぱり仲間っていいと思う。
ก็กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Zero Shino อีกแล้วนะ วันนี้ครับเราอยู่กับเกม slime นั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะเอาคลิปเก่าเนี่ยก็คือตอนที่สุ่มมิลิมนะครับ มา reaction อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
私はトレイニーの妹、
<laughs> ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้มิลิมหรือเปล่านะครับ
トライアです。
เอ๊ะอันนี้ก็สุ่มมั่วๆไปครับอยู่ดีก็แบบ สุ่มวันนี้ก่อนแบบแก้เกลือเนาะแล้วมันก็ไม่เกลือจริงๆครับ <laughs> อยู่ดีๆเหลืองก็ออกเฉยเลย ยังไม่ถึงที่การันตีเลยนะครับอารมณ์แบบนี้ได้ลันก้ามานะ เป็นตัวแท้งที่โอเคนะครับ <laughs> เพราะว่ามัน เวลาตายมันจะอยู่ในเงาไง แล้วก็จะชุบขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ <laughs> ดวงดีเฉยเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มมิลิมกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเถิดเลยไปอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคมา ก็มาลุ้นกันนะครับ <laughs> ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เฮ้ยแต่ได้โซเอมา <laughs> ยังไงดียังไงดีเอาต่อ ตุ้ม <laughs> ไม่น่าไปสุ่มฟรีเลยนะครับ <laughs> พอดวงอยู่ดีๆไปสุ่มฟรีก็ดวงดีแล้วมาสุ่มวันนี้จะดวงไม่ดีไม่ได้นะ อันนี้ก็น่าจะ เอ๊ะ เทมิวนะครับ <laughs> โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เฮ้ยอันนี้ต้องออกแล้วล่ะจังหวะนี้มิลิมจ๋า โอ้โห มิลิม <laughs> นี่ครับก็สภาพก็อย่างเงี้ยนะครับ จะหมดแล้วนะครับ จะการันตีหรือเปล่านะ
やっぱり仲間っていい。
ตอนนี้ผมก็น่าจะคิดแบบ ต้องการันตีแล้วล่ะจังหวะนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะไม่ออกนะครับผมก็เลยไปแลกนะครับเอาให้มันการันตีไปเลยเนาะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
แบบแลกให้มันการันตีเลยนะแบบ ไม่คิดจะสุ่มครั้งเดียวด้วยนะครับก็คือแบบจะเอา10รอบครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย คือเอาการันตีเลย
やっぱり仲間っていいと思えた。
อย่างนั้น เรามาลุ้นครับว่าจะออก ก่อนการันตีหรือเปล่านะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะอึบ เชื่อปุ๊บปุ๊บเอาทับทับทับ เอาเป็น S เฉยเลยครับ อันนี้ต้องออกเป็น เทรนี
ドワーフ、ガローン
่ <laughs> ก็เป็นตัว support นะครับ
ゴブリン族、オーク族などを率いて、
ก็ใช้ดีอยู่นะ มา
リムル様以外に盟主にふさわしい方はおりません。
ถ้ามิลิมออกอันนี้ก็คือแบบ ไม่ต้องสุ่มนะ ตุ้ม คือ นะครับ การันตีนะ <laughs> แล้วก็เป็นสีแดงทันทีเลยผมการันตีแล้วยังไงล่ะ ใช่ไหมโอ้ยัง เราคอยเวลานี้มานานครับคือเก็บมานานมากกว่าจะได้ตัว SS ตัวหนึ่งในสายฟรีเนี่ยมันยากมากเลยนะครับ
私はただ一人のドラゴノイド。
โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวทางด้านมิลิมกันนะครับ มิลิมเนี่ยมันเป็นตัวที่ มี ulti เป็นการตีหมู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเล่นไปไม่ไกลครับ ประทานโทษนะครับสำหรับการปลุกอะไรพวกนี้หน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้แบบเล่นเกมนี้ไปสุด
やっぱり
นะครับ <laughs> ก็เพื่อมาแบบเอาตัวละคร หลักๆก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองในด่านที่ผมยังไม่ผ่านนะครับ ว่า มิลิมมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน ผมก็จะจัดทีมเป็นแบบนี้นะครับ ให้ริมูรุใช้เคส cooldown เนาะ แล้วก็ต่อ combo นะครับ โดยใช้เคส cooldown นะ กับ Spin Cut นะครับ พลังมารเต็มเปี่ยม ใช้ประมาณนี้เลยครับสำหรับคอริมูรุ ก็จะเห็นว่า combo มันก็ จะเยอะที่มิลิมกับ ชิออนนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ แต่ตรงชิออนเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัว damage ตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นแบบ เบนิมารุ หรือว่าอิฟิตอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามีนะ ก็ใช้ก๊อปตะในการเปิดนะครับ แล้วให้ริมูรุต่อ combo อย่างนี้ แล้วก็ให้ริมูรุนะครับเช็ค cooldown ใส่มิลิม ตู้มแล้วมิลิมก็จะ ใช้ ulti ได้เลย แล้วก็ยิง Dragon Buster ปิ้ว <laughs> มีเงี้ยวก็รุนแรงอยู่นะ แต่ว่ามันดูแบบไม่ได้รุนแรงเวอร์นะฮะ ก็เหมือนจะผ่านได้เลยนะครับ หลังจากมีมิลิม <laughs> หรือว่าพอผมไม่ได้เล่นกันนะ โอเคครับ ใช้ชิออนในการ stun ปิด ulti ของศัตรูนะครับ ก็ เตะมันเลยจ้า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 ตูม <laughs> ก็เรียบร้อยครับ ก็การใช้งานมิลิมก็ประมาณนี้นะครับ ให้ริมูรุเนี่ยเคส cooldown ให้มิลิมให้ได้นะครับ แล้วก็มีพลังงานในการใช้ ulti ของมิลิมนะครับ เพราะฉะนั้นมิลิมก็จะเปิดก่อนก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ต้องระวังตัวที่แบบ stun ไม่สิ อาจจะโดนแบบ ฆ่าตายได้นะครับ เพราะว่ามิลิมต้องยืนหน้า เพราะให้ริมูรุเคส cooldown ให้ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวดูเน็ตกาก <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
やっぱり仲間っていいと思った。